ล่าสุด บ่มีฮอดแนวสิโพสต์แล้วทุกคน สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้เก็บน้ำยางครับ เบิ่งกระสอบน้ำยาง แดดส่องตา เป็นตาบ่ตกง่ายอุบัติฝน บางหั้นคือมืดมาอยู่ บัดนี้ก็มาบ่ตกอีกแล้วเด้ นี่แหละครับสวนยาง มันก็ต้นใหญ่อยู่ แต่ว่ามันอยู่ในโทรศัพท์มันต้นน้อย ทำไปเล่นไปครับ โอ้ จะหลุดมือตกใส่อันถุงน้ำยางเด้ <coughs> บ่ทันได้เข้าไปเบิ่งหลังบ้านอยู่มื้อนี้ เพราะว่ามื้อวานนี้อิหยัง สวนอิหยังมันว่า อิหยังนี่ล่ะ <coughs> ลดลง โพสต์ก็ลดลง แต่เก่าเคยโพสต์หลายๆ บัดนี้มาโพสต์น้อยๆ มันก็เลยบ่มีฮอดแนวสิโพสต์ทุกคน เล่นเบิดซุอันซุอย่างเอาโลด มันก็บ่มีแนวสิโพสต์ตั่ว อันจักว่าอันยูทูบ <laughs> จักว่าเพจ จักว่าติ๊กต็อก จักว่าเฟซ มั่วเบิดนะ ก็เลยบ่มีฮอดแนวสิโพสต์บัดนี้ โอ้ ข้อยละอุกละอัง แต่ว่าส่วนมากข้อยโพสต์ข้อยก็สิมีแต่คลิปเจ้าของนี่ล่ะวะ บ่ค่อยเอาอันโน่นนี่นั่นมาโพสต์ เขาบอกให้สร้างคลิปด้วย AI เห็นบ่ เข้าไปบ่ยากเดะล่ะ ข้อยลองเข้าไปเบิ่งอยู่ แต่ว่าข้อยบ่เอามาโพสต์ สร้างคลิปด้วยตัวเองนี่แหละ ยืนยันตัวตนก่อน ข้อยบ่ได้ไลฟ์สดมาแม่น 3-4 มื้อแล้ว ข้อยเป็นจั่งใดดอกซุมื้อนี้ ข้อยเป็นคร้านๆ แหม แต่เก่าข้อยสิไลฟ์อยู่ตลอดนะ ซุมื้อนี้ข้อยเป็นคร้านๆ แหม ไลฟ์สด ตั้งแต่มีโฆษณาเข้ามาแปะนี่ล่ะ ข้อยคร้านเลย เป็นอะไรไม่รู้ พี่น้องป้องปาย ล่าสุดมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ส่งคลิปยาวก่อน เอาส่ำนี้ล่ะ จักสิเว้าอิหยังเว้ย บ่มีสาระ มับๆ แมบๆ จั่งซี้ล่ะ